ข้างหน้าก็เป็นวัดนะครับ แล้วก็ เมื่อกี้เราเจอแบงก์กรุงเทพไปแล้วครับอันนี้มาเจอ ทาง GSB นะครับออมสินนะครับ นะครับนี่เดินตามช้างครับ นี่ก็อยู่ที่ซอยวัด บุรพารามครับ อันนี้ตรงหน้าธนาคารทิสโก้นะฮะ นี่ครับเพิ่นว่าแดดมันส่องมานะครับแต่ก็มีช้างช่วยบังแดดให้นะครับก็ ช่วยคลายความร้อนได้ในระดับหนึ่งนะครับโอ้อันนี้ กลับมาในโหมดปกตินะครับ อันนี้เป็น แทนบิวตี้แคร์นะครับ โอ้ สำเร็จแล้วครับผมสามารถเดิน แซงช้างเชือกนี้ไปได้นะครับ โอ้ อันนี้ก็เป็นเชือกสีเขียวครับ พยายามเดินแซงช้างให้ได้เลยครับเดินแซงได้แล้วดีใจมากเลยครับ ตรงนี้ก็เป็น ถนนเทศบาลนิเวศครับ นะครับ อันนี้ เดินแซงช้างเชือกนี้ได้ครับรู้สึกดีใจมากเลยครับอ๋อ อันนี้เป็นโอ้โหเป็น วัดกลางสุรินทร์ครับเป็นวัดที่สวยงามมากครับโอ้สวยไม่อีกครับเมื่อมีขุนศึกครับกับช้างผ่านวัดนะครับ นะครับก็ไปกันเรื่อยๆครับ อันนี้เป็นร้าน กุนเชียง5 ดาวนะครับ เนี่ยครับอันนี้ก็ วัดกลางนะครับ อันนี้ขอเดินตัดหน้าช้างนะครับเพราะว่าด้านนู้นมันย้อนแสงครับ นี่ครับ อันนี้เดิน ขนานกับน้องช้างเชือกนี้ นี่ครับ ก็ เดินแซงช้างเชือกคู่นี้ได้ครับรู้สึกดีใจมากๆเลยครับที่สามารถเดินแซงช้างได้นะครับ อันนี้เราก็อยู่ตรง ถนนหลักเมืองนะครับ นี่ครับ ช้างคู่โอ้โห นี่ครับ
จะไปไหน
ได้อยู่ใน มหกรรมช้างนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ตรง ถนนหลักเมืองนะครับ อันนี้ เดินผ่านสี่แยกมานะครับ นี่ก็ขบวนก็สามารถที่จะ เดินตามกันมาได้เรื่อยๆนะครับ ทั้งคู่นี้นะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะ ครับโอ้โหช้างแอบเอา ใบไม้ข้างทางครับแล้วก็ดูว่ากินไม่ได้ก็ไม่กินนะครับ แล้วก็ไปแตะอื้อตัวอื่นนะครับ ว่าเออกลิ่นนี้ไม่คุ้น กลิ่นนี้ไม่คุ้น หรือว่าอาจจะเป็น หัวขบวนนะครับ ไกลมากนะครับก็ไม่รู้นะครับ นี่นะครับ ใช่แล้วครับต้องมีสตาฟคอยบอกนะครับว่าอยู่ในงานนะครับว่าอาจจะอยู่ในระยะ ใกล้ช้างมากเกินไปนะครับซึ่งจะทำให้เกิดความเสียวเป็นระยะระยะได้นะครับสำหรับคนถือป้ายนะครับ คนถือป้ายต้องมีสติมากเลยนะครับเพราะว่าจะเป็นคนแรกที่เห็นอึช้างนะครับ วันนี้นะครับ ต้องบอกว่าช้างปิดถนนนะครับ ปิดไปทั้งจังหวัดนะครับ อันนี้ก็ดูนะครับว่า ชาวสุรินทร์สองข้างทางนะครับ เต็มไปหมดเลยครับ นะฮะ โอ้นั่นก็ช้างอีกแล้วครับแต่อันนั้นเป็นช้างรูปปั้นครับ นี่ครับบรรยากาศของ ชาวสุรินทร์ครับโอ้หมุนเป็นหนึ่งรอบครับเวียนหัวเลยครับ ตอนนี้นะครับผมมี ความพยายามที่จะเดินไปที่หัวขบวนให้ได้นะครับนี่พยายามมา หลายนาทียังเดินไปไม่ถึงหัวขบวนทีนะครับเพราะว่าเขาก้าวเท้ากันเร็วเหลือเกินนะครับ นะครับตอนนี้ก็แฝงตัวลึกลับอยู่ในขบวนนางงามนะครับผมก็พยายามเดินไปข้างหน้านะครับ อันนี้โอ้เผลอไปแล้วครับเหยียบขี้ช้างไปเต็มๆนะครับโอ้ นะครับเนื่องจากเป็นคนต่างจังหวัดอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นชินกับพื้นที่นะครับ แต่ว่าที่เหยียบขี้ช้างไปเมื่อกี้เป็นขี้ช้างแห้งๆครับโอเคนะครับ โอเคครับ สามารถเดินผ่านเดินนำ ขบวนของ จะไปถึงหัวขบวนของมลพนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นห้าฉัตรนะครับ นี่ก็เป็น โอ้ตัวนี้เป็นคชสารที่สง่างามครับเราได้กลับมาเจอกันอีกรอบนะครับ คชสารเผือกนะครับ นี่ครับ โอ้รู้สึกว่า นี่ครับโอ้เป็นความ สวยงามมาก ครับก็มาแฝงปะปนอยู่ในขบวนนะครับ นี่เป็นโอ้ น้ำตาจะไหลครับปลื้มปริ่มครับดีใจนะอันนี้เป็น ช้างเผือกนะครับ ช้างเผือกจริงๆนะ สวยงามมาก จีเลี้ยงช้างเอาไม่ใช่นะครับนะอันนี้ครับมาอยู่ในขบวนนะครับเนี่ย
อย่าเพิ่งให้ช้างได้ค่ะเมื่อกี้ก็ทะเลาะกันมาแล้ว
เอาเลยครับ อ๋อเมื่อกี้ช้างโวยวายจะต่อยกันนะครับอันนี้ข้างๆก็บอกมานะครับ นี่ครับก็ เรา ในช่วงที่ขบวนหยุดนะครับเราถือโอกาส เดินไปดีกว่านะครับ ขบวนหยุดพักครับ อันนี้ก็เป็น ประคำสวยนะครับ นี่ก็ เดินไปด้วยใจมุ่งมั่นนะครับ อันนี้เป็น องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ครับ นี่ครับ นี่เขาก็เริ่มสตาร์ทเครื่องกันแล้วนะครับ นี่ครับก็ คราวนี้ก็ เดินไปกับ ขบวนอาหารนะครับ <coughs> โอ้ย เป็นควันเล็กน้อยนะครับ นะครับความมุ่งมั่นของผมครับ เดินไปถึงหัวขบวน นะ อันนี้เป็น เขาเขียนไว้ว่าเป็นแบนเนอร์ของททท.นะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับก็อันนี้2503กับถึง2563ครับรู้สึกว่าจะตีคู่กันเรื่องอายุมากับ งานช้างนะครับสำหรับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ